เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเขาถึงสร้างตัวจนรวยมหาศาลได้ ในขณะที่หลายๆคนทำงานหนักแทบตายทั้งชีวิต แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วไอ้คำว่าความสุขที่เราตามหากันเนี่ย จริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ครับเราจะมาลองแกะรอยหาคำตอบพวกนี้กัน ผ่านแนวคิดของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า Naval Ravikant เขาเป็นนักลงทุนแล้วก็นักคิดที่ต้องบอกว่าเฉียบคมมากๆ ในยุคนี้เลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมาจากหนังสือ The Almanack of Naval Ravikant ครับ แล้วถ้าความมั่งคั่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินล่ะ แล้วถ้าความสุขมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความตื่นเต้นล่ะ จะเป็นยังไง คือคำถามนี้แหละครับที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของแนวคิดของนาวอลเลย มันเหมือนเป็นการท้าทายทุกอย่างที่เราเคยเรียนรู้ เคยถูกสอนมาเลยนะ เรื่องความสำเร็จ เรื่องความสุข คือถ้าความรวยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แล้วความสุขมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกตื่นเต้นวูบวาบ อ้าว แล้วจริง ๆ มันคืออะไรล่ะ มาครับ มาหาคำตอบกัน โอเค อย่างแรกเลยนะ ที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆ ก็คือเงินกับความมั่งคั่งเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ แต่นาวาลบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เลย มันต่างกันคนละเรื่องเลย เงินเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเอาเวลาของเราไปแลกมา มันเหมือนเราวิ่งบนลู่วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ แต่ความมั่งคั่งของจริงเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่ทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ ไม่ว่าเราจะนอนหลับหรือไปเที่ยวอยู่ก็ตาม พูดง่ายๆก็คือการสร้างเครื่องจักรปั๊มเงินเป็นของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วประโยคนี้ของเขาเนี่ยอาจจะฟังดูเจ็บปวดหน่อยนะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงครับ เขาบอกว่าคุณจะไม่มีทางรวยจากการให้คนอื่นเช่าเวลาของคุณ คือการทำงานกินเงินเดือนเนี่ยมันก็คือการขายเวลาของเราไปนั่นแหละ ซึ่งเวลาเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดที่สุดแล้วสำหรับทุกคนถูกไหมครับ พอเรามีเวลาแค่วันละ 24 ชั่วโมงเท่ากันเนี่ย รายได้ของเรามันก็เลยมีเพดานของมันอยู่เสมอ ทางเดียวเลยนะที่จะพังเพดานนั้นได้ คือต้องเป็นเจ้าของสินทรัพย์อะไรสักอย่าง หรือเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจครับ แล้วคำถามคือเราจะสร้างความมั่งคั่งที่ว่าเนี่ยได้ยังไง นาวาลเขาให้เหมือนเป็นสมการง่ายๆ แต่โคตรทรงพลังมาเลยครับ มีแค่ 3 ส่วนเท่านั้นเอง คือ 1. ความรู้เฉพาะทาง 2. ความรับผิดชอบ และ 3 คือคานผ่อนแรงหรือ leverage นั่นเอง เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละตัวเลยครับ มาเริ่มที่ตัวแรก ความรู้เฉพาะทาง อันนี้ไม่ใช่ความรู้ที่หาได้จากห้องเรียนหรือมหาลัยนะครับ แต่มันคือส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ของแต่ละคนเลย มันคือการเอาพรสวรรค์ ความหลงใหล ความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวของเราเนี่ยมาผสมรวมกัน มันคือสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกสนุกเหมือนกำลังเล่นอยู่เลยครับ แต่ในสายตาคนอื่นน่ะเขาจะมองว่า โหทำไมขยันจังทำงานหนักจัง นี่แหละครับ คือจุดแข็ง คือความได้เปรียบที่ไม่มีใครก๊อปปี้เราได้ เพราะมันคือตัวตนของเราแท้ๆเลย ตัวที่ 2 คือ ความรับผิดชอบหรือ accountability พูดง่ายๆก็คือการกล้าเอาชื่อเสียงของตัวเองไปค้ำประกันกับงานที่ทำครับ กล้าเสี่ยงภายใต้ชื่อของตัวเองเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้ายืนรับทั้งคำชมและคำด่าแบบเต็มๆเนี่ย สังคมจะเริ่มเชื่อใจเราครับ แล้วพอความเชื่อใจมันมานะ เดี๋ยวโอกาส อำนาจ เงินทุนมันจะวิ่งเข้ามาหาเองเลย เพราะทุกคนจะรู้ว่า เฮ้ย คนนี้ของจริง เจอปัญหาแล้วไม่หนีแน่ และตัวสุดท้ายที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลย ก็คือคานผ่อนแรงหรือ leverage ครับ สมัยก่อนเนี่ยคานผ่อนแรงมันจะมีหลักๆ แค่ 2 อย่างคือ แรงงานก็คือการใช้คนอื่นทำงานให้เรา กับเงินทุนก็คือการใช้เงินทำงานแทนเรา แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนเกมไปเลยในยุคนี้ก็คือโค้ดและสื่อครับ คือพวกซอฟต์แวร์คอนเทนต์ต่างๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เราเขียนโค้ดโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา หรือเราทำคอนเทนต์ดีๆออกมาชิ้นนึง แค่ครั้งเดียวนะ แต่มันสามารถทำงานสร้างเงินให้เราได้แบบไม่รู้จบเลย เข้าถึงคนเป็นล้านๆได้โดยที่เราไม่ต้องไปขออนุญาตใครเลย นี่แหละครับคือสุดยอดเครื่องมือสร้างเศรษฐีในยุคดิจิตอลของจริง แต่มีข้อแม้สำคัญข้อหนึ่งนะครับ การจะสร้างของพวกนี้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยการเล่นเกมยาวครับ คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ในเรื่องเงินเงินทองทองนะ แต่มันเกิดขึ้นกับชื่อเสียงและความสัมพันธ์ของเราด้วย ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจเนี่ย มันต้องใช้เวลาสะสมครับ เพราะฉะนั้นพยายามเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่คิดยาวๆเหมือนกัน คนที่ไม่ได้มองหาแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นๆ ครับ ทีนี้พอเรามีคานผ่อนแรงที่มันทรงพลังมากๆอยู่ในมือแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดมันเลยไม่ใช่เราจะทำงานให้เร็วขึ้นได้ยังไงอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย คำตอบก็คือ ทิศทางครับ ในยุคที่มี leverage มหาศาลแบบนี้ การตัดสินใจเลือกทิศทางที่ถูกต้องแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะมีค่ามากกว่าการทำงานหามรุ่งหามค่ำไปทั้งชีวิตอีกนะครับ การเลือกทำสิ่งที่ถูก มันสำคัญกว่าการทำสิ่งนั้นให้เร็วแบบเทียบกันไม่ติดเลย ดังนั้นการตัดสินใจที่ดีเนี่ยเลยกลายเป็นทักษะที่แพงที่สุด มีมูลค่าสูงที่สุดอย่างแท้จริงครับ แล้วเราจะฝึกจะลับคมการตัดสินใจของเราได้ยังไง เนโวเขาแนะนำเครื่องมือหลักๆ มา 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือให้สะสม mental models หรือพวกกรอบความคิดจากศาสตร์หลาย ๆ แขนง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์ ฟิสิกส์ เพื่อให้เรามองปัญหาได้รอบด้านขึ้น อย่างที่ 2 คือให้คิดจากหลักการพื้นฐาน หรือ first principles คือคิดจากแก่นจริง ๆ ไม่ใช่เชื่อตามๆกันมา และอย่างที่ 3 อันนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ คือการคิดกลับด้าน หรือที่เรียกว่า inversion ไอ้การคิดกลับด้านเนี่ยคอนเซปต์มันง่ายมากเลยครับ คือแทนที่เราจะถามว่าทำยังไงให้ฉลาด หรือทำยังไงให้สำเร็จ ลองเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นทำยังไงถึงจะไม่ทำเรื่องโง่ๆหรืออะไรบ้างที่ทำแล้วเจ๊งแน่นอน แล้วก็แค่พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นซะ เชื่อไหมครับว่า การพยายามไม่ทำพลาดเนี่ยมันง่ายกว่า และมักจะได้ผลดีกว่า การพยายามทำทุกอย่างให้มัน perfect ซะอีก และนี่คือกฎเหล็กง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยนะสำหรับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือการลงทุนน้าบองบอกว่า ถ้าตัดสินใจไม่ได้คำตอบคือไม่ คือถ้าในใจเรามันยังแบบ 50-50 ยังลังเลอยู่เนี่ย ให้ตอบไปเลยว่าไม่ครับ เพราะโอกาสที่ดีจริง ๆ ส่วนใหญ่มันจะชัดเจนมาก มันจะน่าตื่นเต้นจนเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดลังเลเลย เอาละครับ เราคุยเรื่องการสร้างความมั่งคั่งกันมาพอสมควรแล้วนะ ทีนี้เรามาดูอีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องความสุขครับ แต่ก่อนจะไปเข้าใจความสุขในแบบของ Naval เนี่ย เราต้องเข้าใจคำว่าความปรารถนาหรือ desire กันก่อน เขาให้นิยามคำนี้ไว้ได้แบบโอ้โห น่าสนใจมาก เขาบอกว่าความปรารถนามันคือสัญญาที่เราทำกับตัวเอง ว่าเราจะไม่มีความสุขจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ เหมือนเราผูกเงื่อนไขความสุขของตัวเองไว้กับอนาคตนะครับ แล้วความสุขที่แท้จริงล่ะ คืออะไร มันไม่ใช่ความรู้สึกตื่นเต้น วูบวาบแบบเวลาได้ของใหม่ หรือได้ไปเที่ยวที่สวยๆนะครับ คือไอ้พวกนั้นมันก็สุขนะ แต่มันเป็นความสุขชั่วคราว แต่สำหรับนาวาลแล้วเนี่ย ความสุขที่มันยั่งยืนจริง ๆ คือ ความสงบครับ มันคือสภาวะข้างในของเราที่เรารู้สึกว่า เออ มันพอดีแล้ว มันสมบูรณ์แล้ว ไม่ได้ขาดอะไร ไม่ต้องไปหาอะไรมาเติมอีก เป็นสภาวะที่ใจมันนิ่งๆ โล่งๆ สบายๆ นั่นแหละครับความสุขของจริง ทีนี้มาดูศัตรูของความสุขกันบ้าง อะไรที่มันคอยมาขโมยความสงบไปจากใจเรา ตัวร้ายที่สุดเลยนะก็คือความอิจฉากับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ ซึ่งในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ย โอ้โห มันเป็นกับดักที่น่ากลัวสุดๆเลย นอกจากนี้ก็มีการจมอยู่กับเรื่องในอดีต หรือมัวแต่ไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คือไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันดึงเราออกจากวินาทีปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่เดียวเท่านั้นแหละครับ ที่เราจะเจอความสงบที่แท้จริงได้ แล้วเวลาเราเจอปัญหาหรือสถานการณ์อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ล่ะ นาวาลบอกว่าจริง ๆ แล้วเรามีทางเลือกแค่ 2 ทางเท่านั้นนะครับ คือ 1. เปลี่ยนมันซะ ถ้าเราพอจะทำอะไรกับมันได้ หรือ 2 ก็ยอมรับมัน ถ้ามันเป็นอะไรที่เกินความสามารถของเราจริง ๆ แค่นั้นเลยครับ ไอการมานั่งบ่นนั่งตีโพยตีพายเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกที่ 3 นะ มันไม่มีอยู่จริง มีแต่จะทำให้เราทุกข์เพิ่มขึ้นเปล่าๆ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันก็เลยสรุปรวมมาเป็นเหมือนเส้นทางชีวิตในแบบของนาวาลครับ คือเริ่มจากสร้างความมั่งคั่ง แต่เป้าหมายของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยไม่ใช่เพื่อเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ แต่เพื่อเอาไปซื้ออิสรภาพให้กับตัวเอง อิสรภาพทางเวลา อิสรภาพทางความคิด และสุดท้ายเราก็ใช้อิสรภาพที่เราได้มาเนี่ยแหละครับ ในการค้นหาความสงบจากข้างในจิตใจของเรา ซึ่งนี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงของชีวิต สุดท้ายนี้อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนิยามคำว่าเกษียณของนวาวครับ เขาบอกว่าการเกษียณเนี่ยมันไม่ใช่การหยุดทำงานนะ แต่มันคือการที่เราหยุดเสียสละความสุขในวันนี้ เพื่ออนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ก็เลยอยากจะชวนให้ลองกลับไปถามตัวเองกันดูนะครับว่า ทุกวันนี้มีอะไรบ้างที่เรากำลังเสียสละวันนี้ของเราไป เพื่อวันพรุ่งนี้ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มากเกินไปหรือเปล่า